ตอนที่ 1 ยอดวิวกับกล่องสุ่มบุญ จุดเริ่มต้นของการทำคอนเทนต์แปลกๆเบสยูทูบเบอร์สายมูเตลูรุ่นใหม่ที่กำลังตกอับ ยอดวิวตกต่ำเพราะคนเริ่มเบื่อคอนเทนต์รีวิวเครื่องรางธรรมดาธรรมดา เบสเป็นคนประเภทที่ปากบอกว่าทำเพื่อเผยแพร่ศาสนา แต่ใจจริงคือหิวยอดไลค์และเงินสปอนเซอร์ คืนหนึ่ง ขณะที่เบสกำลังเครียดเลื่อนฟีด Facebook เขาไปเจอเพจประหลาดชื่อศาลาพักใจไร้ญาติ เพจนี้ไม่มีรูปโปรไฟล์ มีคนกดไลค์แค่หลักสิบ โพสต์ล่าสุดเขียนข้อความแปลกๆว่า ต้องการคนมีแสง มาช่วยแบ่งปันของเหลือให้พวกเรา ใครกล้ารับกล่องสุ่มบุญไปเปิด Live สด เราจะให้โชคใหญ่ แต่ต้องสัญญาว่าจะแบ่งให้เรากินด้วย ตกลงไหม เบสเห็นว่ามันแปลกและน่าจะเรียกกระแสได้ดี จึงทักแชทไปตอบตกลงทันทีด้วยความคึกคะนอง โดยไม่ได้สนใจเงื่อนไขที่ดูทะแม่งทะแม่งนั้น เช้าวันต่อมา มีพัสดุมาส่งที่หน้าคอนโดของเบส มันเป็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆ สภาพเหมือนผ่านการใช้งานมาหลายสิบปี ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีแค่เชือกสายสิญจน์เก่าคร่ำครือ มัดแทนเทปกาว กลิ่นของมันเหม็นอับเหมือนกลิ่นธูปเปียกน้ำผสมกับกลิ่นดินในป่าช้า เบสไม่รอช้า ตั้งกล้องเตรียมไฟ Live สดทันที หัวข้อคลิปวันนี้ เปิดกล่องสุ่มปริศนาจากเพจลึกลับ ข้างในมีอะไร น่ากลัวมาก ในช่วงแรกของ Live คนดูยังน้อย เบสเริ่มใช้กรรไกรตัดสายสิญจน์ที่มัดกล่อง ทันทีที่สายสิญจน์ขาด ปั้ง เสียงประตูห้องน้ำด้านหลังเบสกระแทกปิดเองอย่างแรงทั้งที่ไม่มีลม เบสสะดุ้งโหยง คนดูใน Live เริ่มพิมพ์คอมเมนต์แซวว่า จัดฉากปะเนี่ย เล่นใหญ่รัชดาลัยมากพี่ เบสฝืนยิ้มบอกว่าลมพัด แล้วหันมาเปิดฝากล่อง สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่พระเครื่อง ไม่ใช่ของขลังราคาแพง แต่มันคือของใช้ของคนตาย มีเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เปื้อนเลือดแห้งกรังเก่า ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงแขนขาดที่ตาถูกควักออก แว่นตาคนแก่เลนส์แตกละเอียดแล้ว และที่ก้นกล่องมีห่อผ้าขาวเล็กๆ ที่เขียนด้วยหมึกสีแดงว่า ส่วนแบ่งของพวกเรา เบสรู้สึกเย็นว้าบไปทั้งตัว แต่สิ่งที่น่าจดจำยิ่งกว่าคือ ยอดคนดู Live สดพุ่งขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นในเวลาไม่กี่นาที คอมเมนต์ไหลเป็นน้ำ ทุกคนตื่นเต้นกับของแปลกๆ เหล่านี้ เบสเริ่มหน้ามืดตามัวกับยอดวิว เขาหยิบของแต่ละชิ้นขึ้นมาโชว์ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า มุมกล้องซูมไปที่ฉากหลัง ที่มุมมืดสุดของห้อง บนชั้นวางของที่เบสชอบวางโมเดลสะสม มีเงาดำตะคุ่มคุ่มรูปร่างเหมือนคน หลังค่อมนั่งยองๆอยู่ และที่สำคัญมันกำลังจ้องมองมาที่ห่อผ้าขาวในมือของเบส จบตอนที่ 2 แล้วนะครับ
ตอนที่ 2 คอมเมนต์จากผู้ไม่หวังดี เริ่มมีสัญญาณเตือนจากสิ่งลี้ลับใน Live สด แสงไฟสี RGB ที่เคยดูเท่และทันสมัยในห้อง Live สดของเบส บัดนี้กลับดูหม่นแสงและให้ความรู้สึกที่น่าขนลุกอย่างประหลาด หลังจากค่ำคืนที่ยอดวิวกระฉูดเป็นประวัติการณ์ เบสตื่นมาพร้อมกับอาการปวดเมื่อยตามตัว ราวกับถูกของหนักทับมาตลอดทั้งคืน เขาพยายามสะบัดความมึนงงทิ้ง แล้วรีบเช็คยอดวิวในสมาร์ทโฟน ทันทีที่เห็นตัวเลขพุ่งไปถึงหลักแสนภายในคืนเดียว ความกลัวที่เคยมีก็มลายหายไปสิ้น แทนที่ด้วยความโลภที่อยากจะขยี้กระแสนี้ต่อให้ถึงที่สุด เบสเริ่มไล่อ่านคอมเมนต์ในคลิปย้อนหลัง ส่วนใหญ่เป็นพวกที่เข้ามาพิมพ์ว่า ขนลุก จัดฉากแน่ ๆ หรือน่ากลัวจนนอนไม่หลับ แต่ท่ามกลางข้อความนับพัน มีกลุ่มคอมเมนต์ชุดหนึ่งที่ทำให้เขาต้องขมวดคิ้ว คอมเมนต์เหล่านั้นไม่มีรูปโปรไฟล์ และชื่อผู้ใช้งานเป็นเพียงตัวเลขสุ่มๆ แต่ข้อความที่พิมพ์มากลับระบุรายละเอียดของในกล่องได้อย่างแม่นยำจนน่าตกใจ คอมเมนต์หนึ่งเขียนว่า เสื้อตัวนั้นยังเปียกอยู่เลยนะ เสื้อของลูกชายฉัน อีกคอมเมนต์บอกว่า แว่นตามันแตกตอนที่รถสิบล้อเหยียบหน้าเขา เอามาคืนเดี๋ยวนี้ และที่น่าสยองที่สุดคือ คอมเมนต์ที่พิมพ์ซ้ำๆว่า แกกินบุญของเรา แกต้องคืนด้วยชีวิต เบสคิดว่าเป็นพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่อยากมีส่วนร่วมกับเรื่องสยองขวัญ เขาตัดสินใจตั้งกล้อง Live สดอีกครั้งในช่วงหัวค่ำเพื่อขยี้ปมเรื่องคอมเมนต์ปริศนา โดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่า กลิ่นสาบสางในห้องเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเครื่องเฝ้าอากาศส่งสัญญาณสีแดงเตือนตลอดเวลา เขาหยิบเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นขึ้นมาสวมโชว์หน้ากล้อง เพื่อเรียกเสียงฮือฮา ทันทีที่เนื้อผ้าสากและเปื้อนเลือดแห้งกรัง นั้นสัมผัสผิวหนัง เบสรู้สึกเย็นเยือกไปถึงกระดูก ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด และในจังหวะที่เขากำลังพูดบรรยายอยู่นั้น เสียงในลำโพงมอนิเตอร์ของเขาก็เริ่มแทรกด้วยเสียงสัญญาณซ่าๆ เหมือนคลื่นรบกวน ในหน้าจอ Live สด คนดูเริ่มพิมพ์คอมเมนต์ด้วยความตื่นตระหนก พี่เบส ข้างหลัง นั่นใครน่ะ มีคนยืนอยู่ในห้องน้ำ เบสหันขวับไปมองที่ประตูห้องน้ำที่แง้มอยู่ แต่มันกลับไม่มีอะไรนอกจากความมืด ทว่าเมื่อเขามองกลับมาที่หน้าจอมอนิเตอร์ เขาเห็นเงาของตัวเองในกล้องไม่ได้มีแค่คนเดียว เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาสวมอยู่ ดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นจนปกคลุมไปถึงคอ และมีมือสีคล้ำที่เต็มไปด้วยบาดแผลเหวอะหวะ เอื้อมมาจากด้านหลัง พยายามจะรัดคอเขาผ่านเงาในหน้าจอ เบสพยายามจะถอดเสื้อออก แต่มันกลับรัดแน่นจนกระดุมฝังเข้าไปในเนื้อ เขาเริ่มหายใจไม่ออกและดิ้นพล่านอยู่หน้ากล้อง คนดูที่อยู่ทางบ้านต่างก็คิดว่าเป็นการแสดงชั้นยอด ต่างก็พากันกดส่งของขวัญและโดเนทเงินให้เขาอย่างบ้าคลั่ง ในวินาทีที่เขากำลังจะขาดใจ แว่นตาคนแก่ในกล่องสุ่มที่วางอยู่บนโต๊ะ ก็แตกกระจายออกเองโดยไม่มีสาเหตุ เศษเลนส์กระเด็นเข้าที่แก้มของเบสจนเลือดซิบ ความเจ็บปวดนั้นทำให้เขาหลุดพ้นจากพะวง และกระชากเสื้อวินออกได้สำเร็จ เขานั่งหอบหายใจโรยรินอยู่บนพื้นห้อง แต่ Live สดก็ยังคงดำเนินต่อไป เสียงปริศนาดังผ่านไมค์คอนเดนเซอร์ราคาแพงของเขา เป็นเสียงกระซิบแหบพร่าที่ไม่ได้ดังมาจากในห้อง แต่มันดังมาจากใต้ดิน ว่า บุญที่แกได้จากยอดวิว มันคือเลือดเนื้อของพวกเรา คืนมา คืนมาให้หมด ทันทีนั้นไฟในห้องก็ดับพรึบลง เหลือเพียงแสงสลัวจากหน้าจอมอนิเตอร์ ที่ยังค้างอยู่ที่หน้าคอมเมนต์หนึ่งที่พิมพ์ทิ้งไว้ว่า ห่อผ้าขาวนั่นน่ะ ห้ามเปิดเด็ดขาด ถ้าแกยังอยากมีลมหายใจไว้ Live พรุ่งนี้ เบสนั่งตัวสั่นอยู่ในความมืด มือของเขาเผลอไปปัดโดนห่อผ้าขาวขนาดเล็ก ที่เขียนด้วยหมึกแรงที่ก้นกล่อง มันเริ่มขยับได้เองราวกับมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังดิ้นรนอยู่ข้างใน และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ ยอดคนดูในขณะนั้นพุ่งสูงถึง 100,000 คนพอดีเป๊ะ พร้อมกับเสียวประตูห้องน้ำที่ค่อยๆ แง้มออกมาอีกครั้ง ช้าๆ จบตอนที่ 2 แล้วครับ ความสยองเริ่มรุกคืบเข้ามาใกล้ตัวเบสมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว
ตอนที่ 3 เจ้าที่แรงหรือแสงเข้ากล้อง การเผชิญหน้าครั้งแรกในสถานที่จริง ความทะเยอทะยานที่ถูกขับเคลื่อนด้วยยอดวิวทำให้เบสตัดสินใจทำเรื่องที่บ้าบิ่นที่สุดในชีวิต แม้จะหวาดกลัวจนแทบเสียสติจากเหตุการณ์คืนก่อน แต่เมื่อเขาเห็นรายได้จากยอด donate ที่ไหลเข้ามามหาศาล เขาก็เลือกที่จะมองข้ามคำเตือนลึกลับในคอมเมนต์ เบสเริ่มหาข้อมูลจากของในกล่อง จนพบเบาะแสว่า เสื้อวินมอเตอร์ไซค์และแว่นตาเลนส์แตกนั้น มีความเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุสยองที่ทางโค้งร้อยศพในเขตปริมณฑลซึ่งเป็นจุดที่มักจะมีวิญญาณมาขอส่วนบุญอยู่เสมอ เขาตัดสินใจคว้ากล้องมือถือ และอุปกรณ์ Live สดแบบเดินถือ หรือ IRL Stream มุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้นกลางดึก เพื่อทำคอนเทนต์ ตามหาเจ้าของกล่องสุ่ม โดยหวังว่าการเผชิญหน้ากับความจริง จะทำให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการสายสยองขวัญ เมื่อเบสเดินทางไปถึงที่หมาย บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆ ทางโค้งนั้นปกคลุมด้วยต้นไทรขนาดใหญ่ที่มีผ้าแพรสามสีพันจนหนาเตอะ แสงไฟทางสลัวสลัวติดติดดับดับๆส่งเสียงจี่ดังกวนประสาท เบสกดปุ่มเริ่ม Live สด ทันทีที่สัญญาณเชื่อมต่อ ยอดคนดูพุ่งขึ้นหลักหมื่นอย่างรวดเร็ว เขาพยายามทำใจดีสู้เสือ บรรยายบรรยากาศรอบข้างด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทางโค้งที่เขาว่าดุที่สุด วันนี้ผมเอาเสื้อวินตัวนี้มาคืนเจ้าของด้วยครับ เขาชูเสื้อสีโอมที่เริ่มมีคราบเลือดซึมออกมาใหม่ๆ อย่างน่าอัศจรรย์โชว์หน้ากล้อง ในช่องคอมเมนต์เริ่มมีคนพิมพ์เตือน พี่เบส ระวังทางขวา นั่นเงาอะไรน่ะทำไมข้างหลังพี่เหมือนมีคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ เบสพยายามเพ่งมองผ่านหน้าจอมือถือ เขาเห็นแสง flare หรือ lens flare สีขาวนวลพุ่งผ่านหน้ากล้องไปมา เขาปลอบใจตัวเองว่าเป็นแค่แสงสะท้อนจากไฟทาง แต่เมื่อเขาลองปิดไฟสปอตไลท์ที่ติดอยู่บนหัวกล้อง แสงเหล่านั้นกลับไม่ได้หายไป แต่มันเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างคนยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไทร เบสใจร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขาพยายามจะหันกล้องไปทางอื่น แต่หน้าจอมือถือกลับเกิดอาการกระตุกรัวๆทีละคัก ภาพในจอเริ่มบิดเบียวจนใบหน้าของเขากลายเป็นใบหน้าของซากศพที่เน่าเปื่อย ทันใดนั้น เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ดังกระหึ่มก็แว่วมาจากที่ไกลๆ ทั้งที่ถนนสายนั้นไม่มีรถผ่านเลยแม้แต่คันเดียว เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมันเหมือนมาหยุดอยู่ตรงข้างหลังเขาพอดี เห็นไหม เห็นแสงนั่นไหมทุกคน เบสพึมพำเสียงสั่น พลางแพนกล้องไปที่พื้นถนนที่ว่างเปล่า แต่ในหน้าจอมอนิเตอร์กลับเห็นรอยล้อรถที่เปื้อนเลือดลากยาวออกมาจากความมืด และที่น่าสยองที่สุด คือเมื่อเขามองผ่านกล้อง เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งสวมชุดเปื้อนฝุ่นดิน ในตาขาวโผลนกำลังค่อยๆ คลานเข้ามาหาเขาจากด้านหลัง แว่นตาที่เขาวางในมือเริ่มสั่นระริกและแตกร้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับตอบรับการมาถึงของวิญญาณดวงนี้ เบสพยายามจะก้าวขาหนี แต่ขากลับหนักอึ้งเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นฉุดเอาไว้ เขาเห็นคอมเมนต์หนึ่งเด้งขึ้นมากลางจอ เปิดห่อผ้าขาวสิ แล้วเจ้าจะรอด ด้วยความลนละลาน เบสล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบห่อผ้าขาวที่มีหมึกแดงออกมาแล้วกระชากเปิดออกทันที สิ่งที่อยู่ในห่อผ้าขาวไม่ใช่ของมงคล แต่มันคือเศษกระดูกนิ้วมือมนุษย์ที่มีเส้นผมพันอยู่รอบๆ ทันทีที่ผ้าถูกเปิด กลิ่นเหมือนเน่าเหมือนศพที่ตายมานับเดือนพวยพุ่งเข้าใส่หน้าเบส จนเขาแทบอ้วก แสงไฟทางทุกดวงดับวูบลงพร้อมกัน เหลือเพียงแสงจากหน้าจอมือถือที่สะท้อนให้เห็นว่า บัดนี้รอบตัวเบสไม่ได้มีแค่หญิงชราคนเดียว แต่มีเงาดำนับสิบตนกำลังยืนล้อมเข้าไว้ ทุกตนมีสภาพร่างกายบิดเบียวจากการประสบอุบัติเหตุ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อขอส่วนบุญ แต่มาเพื่อทวงสิ่งที่เบสเอาไปเป็นสินค้าใน Live สด เสียงกระซิบดังก้องอยู่ในหูของเขาว่า เอามาโชว์อีกสิ เอาชีวิตแกมาโชว์ด้วยสิ มือถือในมือเบสร่ำร้อนจี๋จนลวกผิวหนัง แต่ Live สดยังคงไม่ตัดสัญญาณ คนดูทางบ้านเห็นภาพเบสถูกกระชากลงไปที่พื้นถนนอย่างแรง ก่อนที่กล้องจะหันไปเห็นใบหน้าของชายวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าเละไปครึ่งหนึ่งก้มลงมาจ้องหน้ากล้อง แล้วแสยะยิ้มที่เต็มไปด้วยหนอน พร้อมกับเสียง Live สดที่ตัดเป็นสัญญาณซาสีขาวไปตลอดกาล จบตอนที่ 3 เรียบร้อยแล้วครับ ยอดวิวที่เบสอยากได้ บัดนี้เขาต้องจ่ายด้วยความสยองที่เริ่มคลืบคลานเข้าสู่ร่างกาย
ตอนที่ 4 บุญหล่นทับ จนกระอักเลือด ชีวิตดีขึ้นผิดหูผิดตา แต่สุขภาพแย่ลง เบสฟื้นขึ้นมาในห้องนอนสุดหรูของคอนโดใจกลางเมือง ที่เขาเพิ่งถอยมาใหม่จากเงินรายได้มหาศาล ที่หลั่งไหลเข้ามาหลังจากคลิป ทางโค้งร้อยศพ กลายเป็นไวรัลระดับประเทศ ยอดวิวพุ่งทะลุ 10 ล้านภายในเวลาไม่กี่วัน สปอนเซอร์นับ10เจ้าติดต่อเข้ามาจนหัวบันไดไม่แห้ง ชีวิตของเขาดูเหมือนจะพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างที่เคยฝันไว้ แต่ทว่าความสำเร็จนี้กลับมาพร้อมกับน้ำหนักที่เขาเริ่มจะแบกไม่ไหว เบสรู้สึกเหมือนมีก้อนหินขนาดมหึมากดทับอยู่ที่หน้าอกตลอดเวลา ทุกย่างก้าวที่เดินในห้องหรูหรานั้น เขารู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีคนมาเกาะอยู่ที่หลังและขา จนแผ่นกระเบื้องราคาแพงดูเหมือนจะร้าวระแหงตามรอยเท้าของเขา เมื่อเขาเดินไปที่กระจกบานใหญ่เพื่อล้างหน้า เขาก็ต้องชะงักกับสภาพของตนเอง ผิวพรรณที่เคยดูแลอย่างดี บัดนี้ดูซีดเซียวจนเกือบเป็นสีเทาหม่น ขอบตาขวางดำคล้ำสะท้อนความอดนอนอย่างรุนแรง แต่ที่สยองกว่านั้นคือ ตามร่างกายของเขามีรอยนูนแปลกๆ ผุดขึ้นมาใต้ผิวหนัง มันเป็นก้อนแข็งๆ ขนาดเท่าปลายนิ้วมือที่เคลื่อนที่ได้ เมื่อเขาลองกดลงไปที่รอยนูนบริเวณต้นแขน ความเจ็บปวดแปลบแล่นเข้าสู่ประสาทจนเขาแทบขาดใจ รอยนูนนั้นมีรูปร่างยาวรีคล้ายกับเศษกระดูกนิ้วมือที่เขาเคยเห็นในหอผ้าขาวไม่มีผิดเพี้ยนเลย เบสพยายามจะร้องเรียกแฟนสาวที่อยู่ในห้องน้ำ แต่ทันทีที่เขาอ้าปาก เขากลับไอออกมาอย่างรุนแรงจนตัวโยน สิ่งที่หลุดออกมาจากคอไม่ใช่แค่เสมหะ แต่เป็นก้อนเลือดข้นคลักสีดำสนิท ที่มีเส้นผมยาวเหยียดพันธนาการอยู่ข้างใน กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนศพ เริ่มอับโอไปทั่วห้องนอนที่เคยหอมน้ำหอมราคาแพง เบสทรุดลงกับพื้นพลางกระอักเลือดออกมาคำใหญ่ เลือดเหล่านั้นไหลนองไปตามพื้น และเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้าที่กำลังบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน เสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังรัวไม่หยุดเลย ยอด donate 100,000 บาท ยอด donate 50,000 บาท ยิ่งเงินเข้ากระเป๋ามากเท่าไหร่ เบสยิ่งรู้สึกเหมือนซี่โครงของตัวเองกำลังถูกบีบอัดจนแทบจะแหลกละเอียด เขาเห็นเงาสะท้อนในกระจกเงาอีกครั้ง บัดนี้ไม่ได้มีเพียงเขาคนเดียว แต่มีสัมภเวสีนับร้อยที่มีสภาพร่างกายเน่าเปื่อยบิดเบียวกำลังยืนรุมล้อมอยู่รอบตัวเขา ทุกตนพยายามจะยัดก้อนเนื้อเน่าและเศษกระดูกเข้าไปในปากของเขา ราวกับกำลังบังคับให้เขากินบุญ ที่เขาไปแย่งชิงมาจากพวกเขาในรูปแบบของยอดวิวและเงินทอง แกอยากได้บุญนักใช่ไหม กินเข้าไปสิ กินผลลัพธ์ของสิ่งที่เราต้องแลกมาสิ เสียงแหบพร่าดังก้องในหัวจนเบสแทบคลั่ง เขาพยายามจะกดปิดเครื่องมือถือเพื่อหยุดยอด donate แต่หน้าจอกลับค้างอยู่บนหน้า Live สดที่เริ่มทำงานเองโดยที่เขาไม่ได้สั่ง คนดูนับแสนคนกำลังเห็นภาพเบสที่นอนดิ้นพล่านอยู่บนพื้น คอมเมนต์ต่างพากันเชียร์ โห จัดฉากสมจริงมากพี่เบส เลือดปลอมเหรอพี่ เหมือนมาก donate ให้เป็นค่าเอฟเฟกต์ครับ ทุกคำชมและทุกยอดเงินที่ส่งมา กลับกลายเป็นลิ่มเหล็กที่ตอกย้ำลงบนร่างกายของเบสจนกระดูกซี่โครงลั่งเปรี้ย เขาเริ่มสำลักเลือดตัวเองจนหายใจไม่ออก สายตามองไปที่หอผ้าขาว ที่บัดนี้วางอยู่กลางกองเลือด มันค่อยๆ คลี่ออกเอง เผยให้เห็นเศษกระดูกที่เริ่มงอกเงยและชอนไชลงไปในพื้นคอนกรีต ราวกับจะเปลี่ยนห้องหรูแห่งนี้ให้กลายเป็นสุสานส่วนตัวของเขาเอง เบสได้แต่จ้องมองหน้ากล้องด้วยดวงตาที่แดงก่ำด้วยเส้นเลือดที่แตกละเอียด พร้อมกับคำถามสุดท้ายที่ดังก้องในใจว่า นี่หรือคือผลบุญที่เขาอยากได้มาทั้งชีวิต ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทลง พร้อมกับเสียงหัวเราะโหยหวนของเหล่าวิญญาณ ที่เริ่มรุมกินโต๊ะร่างเนื้อของเขาเป็นการตอบแทน จบตอนที่ 4 ครับ ความสำเร็จที่แลกมาด้วยความตายเริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ตอนที่ 5 สัญญาวิปลาสความจริงเปิดเผยว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่การทำบุญ แต่เป็นการ เบสตื่นขึ้นมาท่ามกลางกองซากอารยธรรมในคอนโดหรู ที่บัดนี้ดูไม่ต่างจากป่าช้ากลางเมือง ร่างกายของเขาบิดเบี้ยวผิดรูปจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ กระดูกนิ้วมือที่งอกทะลุผิวหนังออกมา เริ่มแข็งตัว และมีลักษณะคล้ายกับซี่กรงไม้ที่พยายามจะห่อหุ้มร่างกายเขาไว้ข้างใน เสียงแจ้งเตือนจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังคงเปิดค้างไว้ดังขึ้นเป็นระยะ แต่มันไม่ใช่เสียงข้อความทั่วไป แต่มันคือเสียงคนร้องไห้ที่ถูกแปลงเป็นสัญญาณดิจิทัล ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เบสคลานไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เขาเห็นหน้าต่างแชทจากเพจศาลาพักใจไร้ญาติเด้งขึ้นมา มันส่งไฟล์วิดีโอหนึ่งมาให้ พร้อมข้อความว่า เปิดดูสิ นี่คือใบเสร็จที่แกเซ็นไว้ด้วยยอดวิว เมื่อเขากดเปิดวิดีโอ ภาพที่ปรากฏคือบรรยากาศในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆ ที่มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียว ตรงกลางห้องมีชายชราหน้าตาอัปลักษณ์กำลังนั่งทำพิธีบางอย่างต่อหน้าเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ที่มีสายสิญจน์พันระโยงระยาง ชายชราคนนั้นจ้องมองมาที่กล้องราวกับรู้ว่าเบสกำลังดูอยู่ แล้วเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แกคิดว่าบุญมันสร้างได้ง่าย ๆ ด้วยการกดแชร์เหรอ กล่องที่แกได้ไปน่ะ มันไม่ใช่กล่องสุ่ม แต่มันคือถังขยะกรรม ในโลกนี้มีวิญญาณนับล้านที่ตายอย่างทนทุกข์ และมีกรรมหนักจนไม่ได้ไปผุดไปเกิด พวกเขาต้องการที่ระบายความแค้น และทางเดียวที่จะลดโทษในนรกได้ คือต้องมีตัวตายตัวแทนมาแบกรับกรรมเหล่านั้นไว้แทน เบสตาค้างด้วยความช็อก เมื่อเขาเห็นรายชื่อที่ไหลผ่านหน้าจอวิดีโอ มันคือชื่อบัญชีผู้ใช้ YouTube และ Facebook ของเขาที่ถูกนำไปผูกติดกับดวงวิญญาณนับพันดวง ยอดวิวทุกยอดคือจำนวนปีที่เบสต้องรับกรรมแทนวิญญาณเหล่านั้น ยอดไลค์คือน้ำหนักของความทุกข์ที่ต้องถูกกดทับ และเงินโดเนททุกบาท คือค่าเช่าที่เบสต้องจ่ายให้กับนรก เพื่อรักษาให้เขายังหายใจอยู่ได้เพื่อรับความทรมานต่อไป ทันใดนั้นเอง ผนังคอนโดหรูเริ่มปรากฏรอยร้าว และมีของเหลวสีดำข้นไหลซึมออกมา กลิ่นของมันไม่ใช่แค่กลิ่นเน่า แต่มันคือกลิ่นของบาปที่สะสมมา100 ปี เบสพยายามจะกดลบบัญชี YouTube ของตัวเองทิ้ง แต่หน้าจอหลอมละลายกลายเป็นเนื้อหนังมนุษย์ที่กำลังกรีดร้อง ทุกครั้งที่เขาพยายามจะกดปุ่ม delete นิ้วมือของเขาจะถูกเข็มที่มองไม่เห็นทิ่มแทงจนเลือดพุ่งกระฉูด สัญญาสมบูรณ์แล้วเบส เสียงแอดมินเพจดังขึ้นในลำโพง คนดูของแกทุกคนคือพยาน พวกเขาไม่ได้แค่ดูแก แต่พวกเขาคือคนที่โยนกรรมของตัวเองมาให้แกด้วย ทุกครั้งที่มีคนพิมพ์คอมเมนต์ด่าแก หรือหัวเราะเยาะใน Live สด พวกเขาได้สลัดความโชคร้ายของตัวเองทิ้ง แล้วให้แกเป็นคนแบกรับแต่เพียงผู้เดียว เบสมองไปที่ยอดคนดูในขณะนั้นที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีเหตุผล ทุกคนในโซเชียลกำลังรุมดูการตายสดๆ ของเขาด้วยความตื่นเต้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าในทุกๆ วินาทีที่พวกเขามองหน้าจอ พวกเขากำลังช่วยกันตอกตะปูลงบนร่างของเบสทีละเล่ม ร่างกายของเบสเริ่มขยายตัวและบวมฉุ กลายเป็นก้อนเนื้อขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยใบหน้าของวิญญาณที่อาฆาตแค้น เบสไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่เขากลายเป็นเซิร์ฟเวอร์วิญญาณที่มีชีวิต ในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นใบหน้าของหญิงชราจากทางโค้งร้อยศพ ปรากฏที่หน้าต่างคอนโดชั้น 30 เธอยิ้มให้เขาด้วยความเมตตาที่น่าสยดสยอง แล้วกระซิบว่า ขอบใจนะลูก ที่ช่วยเอาความเจ็บปวดตอนถูกรถเหยียบไปไว้ที่ตัวลูกแทนแม่ ตอนนี้แม่ไปเกิดได้แล้วนะ เบสพยายามจะกรีดร้อง แต่ลิ้นของเขาถูกเปลี่ยนเป็นสายเคเบิลสีดำที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ไปซะแล้ว เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบ สัญญาวิปลาสนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีคนกดเข้ามาดูคลิปของเขา เขาก็ต้องถูกทรมานแบบนี้ไปชั่วนิรันดร์ จบตอนที่ 5 เรียบร้อยครับ ความจริงที่น่ากลัวกว่าผี คือการถูกหลอกให้รับกรรมแทนคนอื่นผ่านโลกดิจิทัล
ตอนที่ 6 คืนปล่อยผี เมื่อสิ่งเหล่านั้นมาทวงสัญญาคืนถึงห้อง Live ร่างของเบสในตอนนี้ไม่ได้หลงเหลือเขาเพราะเป็นมนุษย์อีกต่อไป เขากลายเป็นก้อนเนื้อพุพองขนาดมหึมา ที่ถูกพันธนาการด้วยสายไฟและสายเคเบิลสีดำสนิท ที่ชอนไชเข้าออกตามรูขุมขน ราวกับเป็นรากของต้นไม้ปีศาจที่กัดกินทั้งคอนกรีตและวิญญาณ เสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงพัดลมระบายความร้อนของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ดังกระหึ่มจนแสบแก้วหู ในขณะที่เข็มนาฬิกาบนหน้าจอดิจิตอลบอกเวลาเที่ยงคืนตรงเป๊ะ ของวันพระใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคืนที่มิติระหว่างโลกคนเป็นและคนตายบางเบาที่สุด ทันใดนั้น หน้าจอสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์นับแสนเครื่องทั่วประเทศ ที่เคยติดตามช่องของเบส ต่างพากันสว่างวาบขึ้นมาพร้อมกันโดยที่ไม่มีใครกดเปิด เสียงแจ้งเตือน Live สดเด้งรัวเป็นจังหวะที่ฟังดูเหมือนเสียงเคาะฝาโลง เบสกำลัง Live สด คืนปล่อยผี รับส่วนบุญของทุกคนคืนไป ผู้ชมที่กำลังหลับใหลหรือนั่งทำงานอยู่ต่างถูกมนต์สะกดบางอย่างทำให้ต้องเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ภาพใน Live ไม่ใช่ใบหน้าของเบส แต่เป็นภาพมุมกว้างของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีทว่ากลับมีสายหมอกสีดำพุ่งออกมาจากเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกต้น
ในตอนนั้นเอง ความสยองขวัญที่เบสแบกรับไว้จนล้นทะลักก็เริ่มส่งออกผ่านสัญญาณ 5G และ Wi-Fi สัมภเวสีนับพันที่เคยถูกกักขังอยู่ในร่างของเบส ในฐานะตัวรับกรรม บัดนี้พวกมันได้รับตั๋วเดินทางผ่านแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ ทุกคนที่กำลังจ้องมองหน้าจอจะรู้สึกว่าลูกตาของตัวเองเริ่มร้อนเผาเหมือนถูกไฟลน ในเงาสะท้อนของกระจกหน้าจอมือถือ พวกเขาไม่ได้เห็นแค่หน้าตัวเอง แต่เห็นเงาร่างของซากศพที่บิดเบี้ยวค่อยๆ คลานออกมาจากขอบจอมือถือทีละนิด มือที่ผอมแห้งเป็นกระดูกเริ่มเอื้อมออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ พยายามจะคว้าลำคอของผู้ดูไว้ แกดูฉัน แกหัวเราะฉัน แกเอาความซวยมาทิ้งที่ฉัน ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกแกต้องรับของขวัญกลับไปแล้ว เสียงของเบสที่บัดนี้กลายเป็นเสียงรวมนับพันวิญญาณดังก้องออกมาจากอุปกรณ์ทุกชนิดในห้อง ที่บ้านหลังหนึ่ง วัยรุ่นที่เคยคอมเมนต์แซวเบสว่าจัดฉากกำลังกรีดร้องสุดเสียงเมื่อเห็นว่าน้ำเหลืองเหม็นเน่าเริ่มไหลออกมาจากรูเสียชาร์จแบตเตอรี่ และพื้นห้องของเขากลายเป็นหลุมดำที่มีมือวิญญาณนับร้อยพยายามฉุดเขาลงไป ในออฟฟิศกลางกรุง พนักงานสาวที่แอบดู Live แก้เครียดต้องช็อกตายคาสถานีงาน เมื่อเธอพบว่าใบหน้าของเพื่อนร่วมงานที่นั่งตรงข้าม กลายเป็นใบหน้าของหญิงชราจากทางโค้งร้อยศพ ที่แสยะยิ้มให้เธอผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ความโกลาหลกระจายไปทั่วโลกโซเชียล เซิร์ฟเวอร์ของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่เริ่มล่มสลาย เพราะไม่สามารถรองรับข้อมูลวิญญาณที่มหาศาลขนาดนี้ได้ แต่ Live สดของเบสยังคงดำเนินต่อไปอย่างเสถียรราวกับพลังงานนรกนั้นไม่มีวันหมดสิ้น เบสที่อยู่ในร่างก้อนเนื้อกึ่งจักรกลรู้สึกถึงความเจ็บปวดของทุกคนที่กำลังถูกวิญญาณตามอาฆาต เขาไม่ได้รู้สึกสงสาร แต่เขากลับรู้สึกเบาตัวขึ้นอย่างประหลาด ทุกครั้งที่มีคนตายเพราะถูกวิญญาณใน Live ลากไป กรรมของเบสจะถูกแบ่งเบาออกไปทีละนิด แต่สิ่งที่เบสไม่รู้คือ ชายชราหน้าตาอัปลักษณ์จากเพจศาลาพักใจไร้ญาติกำลังยืนยิ้มอยู่หน้าประตูคอนโดของเขา ในมือถือรีโมทคอนโทรลตัวหนึ่งที่เขียนว่า Final Upload ชายชราพึมพำกับตัวเองว่า ขอบใจนะเจ้าเบส แกเป็นโมเด็มที่ใช้งานได้คุ้มจริง ๆ แต่คืนนี้ไม่ใช่แค่การปล่อยผี แต่มันคือการเปลี่ยนทุกคนในประเทศให้กลายเป็นฐานข้อมูลกรรมชุดใหม่ต่างหาก ทันทีที่ชายชรากดปุ่ม สัญญาณสีเลือดพุ่งกระจายออกจากร่างของเบสในคอนโด แรงระเบิดของสัญญาณทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในรัศมี 10 กิโลเมตร ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกับเสียงหวีดร้องของวิญญาณที่ดังที่สุดเท่าที่เคยมีมา Live สดตัดดับไปพร้อมกับข้อความสุดท้ายบนหน้าจอที่เด้งขึ้นมาหาทุกคนที่ยังรอดชีวิตว่า เตรียมพบกับตอนจบใน Live สุดท้ายที่ไม่มีใครรอด จบตอนที่ 6 ครับ สถานการณ์บานปลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับประเทศไปแล้ว
ตอนที่ 7 Live สุดท้าย ไม่มีใครรอด บทสรุปที่ผู้ชมต้องจดจำ ท่ามกลางซากปรักผักหังของคอนโดหรูที่เคยเป็นสวรรค์ของยูทูบเบอร์ชื่อดัง บัดนี้กลับกลายเป็นศูนย์กลางของขุมนรกดิจิทัลที่ส่งกลิ่นคาวเลือดและโอโซนจากวงจรไฟฟ้าที่ไหม้เกรียม ร่างของเบสที่เป็นก้อนเนื้อผุพองพยายามบิดส่ายด้วยความเจ็บปวดที่เกินกว่ามนุษย์จะทนทาน ทุกครั้งที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตพยายามอัปโหลดกรรมออกไปสู่โลกภายนอก ร่างกายของเขาก็จะถูกกระชากและฉีกขาดราวกับถูกตรึงด้วยไม้แยกร่างในนรกภูมิ ในวินาทีที่สติของเบสกำลังจะดับวูบลง ชายชราอัปลักษณ์จากเพจศาลาทักใจไร้ญาติ ก็เดินฝ่าความมืดเข้ามาในห้องอย่างใจเย็น รองเท้าแตะของเขาเหยียบลงบนกองน้ำเหลืองเหม็นเน่าที่ไหลนองพื้น ชายชราก้มลงมองก้อนเนื้อที่เคยเป็นเบส แล้วยิ้มอย่างเมตตา แต่แฝงด้วยความเย็นเยือก เจ้าทำดีมากเบส ยอดวิวหลักล้านของเจ้า ช่วยปลดปล่อยสัมภเวสีได้มากกว่าการสร้างวัด100แห่งซะอีก แต่มันยังไม่พอ เพราะคนดูของเจ้ายังมีกิเลส มีความอยาก และมีกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวินาทีที่พวกเขากดแชร์เรื่องของเจ้าออกไป ชายชราหยิบเศษกระจกจากหน้าจอมอนิเตอร์ที่แตกละเอียดขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วใช้มันกรีดลงบนฝ่ามือตัวเอง เลือดสีดำสนิทหยดลงบนก้อนเนื้อของเบส ทันใดนั้น ภาพนิมิตสุดท้ายก็ปรากฏขึ้นในหัวของเบส เขาเห็นคนดูนับล้านคนไม่ได้แค่ดูคลิปเขาด้วยความกลัว แต่ทุกคนกำลังสะใจและสาปแช่งให้เขาตายจริง ๆ เพื่อความบันเทิง อาฆาตจากคนเป็นเหล่านั้นเองที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้นรกดิจิทัลนี้ไม่มีวันดับสิ้น เบสตระหนักได้ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ต่างจากเหยื่อที่เขาเคยเอามาทำคอนเทนต์ เขาเป็นเพียงสินค้าชิ้นหนึ่งในตลาดค้ากรรมของนรกยุคใหม่ ข้าจะให้โอกาสสุดท้ายแก่เจ้า ชายชรากระซิบ เจ้าจะยอมเป็นเซิร์ฟเวอร์นรกตลอดกาลเพื่อกักขังกรรมเหล่านี้ไว้ที่นี่ หรือเจ้าจะปล่อยให้สัญญาณนี้ระเบิดออกไป แล้วทำลายทุกคนที่เจ้าเคยเรียกว่าแฟนคลับ เบสมองไปที่ยอดคนดูใน Live สดที่บัดนี้พุ่งถึงหลักล้านล้านคน ทุกคนกำลังรอช็อตสุดท้ายที่เขากำลังจะตาย ด้วยเศษเสี้ยวของจิตสำนึกสุดท้าย เบสไม่ได้เลือกที่จะช่วยใคร แต่เขาเลือกที่จะจบวงจรด้วยวิธีของคนถนัดเล่าอย่างเขา เขาพยายามรวบรวมพลังงานไฟฟ้าจากทั่วทั้งคอนโดมาไว้ที่หัวใจที่ยังเต้นอยู่เพียงน้อยนิด แล้วใช้เสียงที่แตกพร่าตะโกนเข้าไปในไมโครโฟนที่ติดกับเนื้อหนังว่า อย่าดู อย่าแชร์ อย่าจดจำฉัน ทันใดนั้น เบสกระชากสายเคเบิลสีดำทั้งหมดเข้าหาตัว เกิดแรงดึงดูดมหาศาลที่สูบเอาข้อมูลและวิญญาณทั้งหมดกลับเข้าสู่ร่างกายของเขาเพียงจุดเดียว ร่างของเขาเริ่มสว่างวาบเป็นสีฟ้าคราม ก่อนจะระเบิดออกเป็นแสงจ้าที่ทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดในรัศมี100ไมล์จนกลายเป็นผุยผง Live สดตัดดับไปตลอดกาล ทิ้งไว้เพียงความมืดและความเงียบสงัดที่เข้าปกคลุมเมืองทั้งเมือง เช้าวันต่อมา ไม่มีใครจำชื่อยูทูบเบอร์ที่ชื่อเบสได้อีกเลย ช่องของเขาหายไปจากระบบราวกับไม่เคยมีตัวตน แต่ในทุกๆ คืนที่ไฟทางติดติดดับดับๆ หรือในเวลาที่คุณเผลอเปิดสมาร์ทโฟนทิ้งไว้กลางกลางคืน คุณอาจจะเห็นจุดพิกเซลสีแดงเล็กๆ กระพริบอยู่ที่มุมจอ นั่นคือเสียงเตือนว่าเบสยังคงทำหน้าที่เป็นกำแพงกั้นกรรมอยู่ในมิติดิจิทัล และเขากำลังรอใครสักคนที่กระหายยอดวิวมาสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขา เรื่องราวของมรดกอาถรรพ์และซีรีส์ Live สดศพทวงบุญทั้ง 7 ตอนนี้ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วครับ ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะมอบทั้งความตื่นเต้นและความคิดคำนึงถึงเรื่องผลลัพธ์ของการกระทำในยุคที่เราทุกคนต่างเชื่อมต่อกันผ่านหน้าจอ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันมาอย่างต่อเนื่องครับ หากคุณชอบเรื่องเล่าแนวลึกลับ สยองขวัญ และตำนานพื้นบ้านที่สอดแทรกแง่คิดแบบไทยๆ อย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจพวกเราได้ที่ช่อง ถนัดเล่า เพราะทุกเรื่องเล่ามีที่มา และทุกอาถรรพ์มีจุดจบ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ